สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่ในดินแดนที่เรียกว่า Death Valley คือ หุบเขามรณะหรือหุบเขาแห่งความตายนั่นเองค่ะ รอบๆข้าง ก็จะมีแต่ หินรูปลักษณ์ลักษณะสวยงามมาก ทั้งสองฝากฝั่งนะคะ ดูนะคะบนถนนนี้แทบจะไม่มีใครมาเที่ยวเลยนะคะ ไม่มีรถสวนนะคะ นานๆจะเจอนักท่องเที่ยว สวัสดีค่ะ นี่คือหุบเขาแห่งความตายนะคะ Death Valley หุบเขามรณะ เรามาดูกันนะคะ ไม่มีต้นไม้เลยจริงๆ มีแต่หินนะคะ หุบเขามรณะแห่งนี้ อยู่ระหว่างรัฐ California กับรัฐเนวาดานะคะ เป็นจุดที่แห้งแล้งที่สุด เป็นจุดที่ต่ำที่สุด และเป็นจุดที่ร้อนที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือเลยนะคะ เคยวัดอุณหภูมิสูงสุดของที่นี่ได้ถึง 57 องศาเซลเซียสนะคะ ช่วงที่ เราไปเป็นเดือนมกราคมค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายนะคะ ไม่หนาวนิดหน่อยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แต่ถ้าช่วงสิงหาคมกรกฎาคมพวกนี้ ร้อนตับแตกนะคะ ดินแดนที่มีความมหัศจรรย์ทางด้านธรณีวิทยาค่ะ เป็นเขตอนุรักษ์ความมืดของท้องฟ้าหรือ Dark Sky Area แห้งแล้งมากและไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใดๆนะคะ จุดนี้ เป็นจุดเริ่มต้นเข้าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะ เราเข้ามาทางลาสเวกัส อันนี้คือห้องน้ำนะคะ แล้วก็จุดหยอดเหรียญเพื่อจอดรถนะคะ 30 เหรียญสำหรับรถ1คันที่จะเข้าไปในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ค่ะ ขับรถไปสักระยะก็จะมี จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นมิวเซียมเพื่อให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติค่ะ เติมน้ำมันมาให้เต็มถังนะคะ น้ำมันที่นี่แพงมากค่ะ เพราะว่าอยู่ห่างไกล กับตัวเมืองมากมายและกว้างขวางมากค่ะ ในอดีตนักขุดทองได้มาเสียชีวิตในหุบเขามรณะนี้เกือบทั้งหมดนะคะ มีผู้รอดชีวิตไม่กี่คนค่ะ อันนี้คือ ลานเกลือค่ะ อันนี้เป็นทะเลเกลือนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่ เค็มนะคะ ลองชิมดูแล้ว กว้างเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะ แล้วจะมีทางเดินเข้าไป เป็นสะเก็ดสะเก็ดเลยค่ะเนี่ยค่ะ เกลืออยู่ที่พื้นนะคะ กลางหุบเขาอย่างนี้ไม่รู้มีเกลือได้อย่างไรนะคะ อาจจะเป็นเกลือสินเธาว์หรือว่าเกลือทะเลเราก็ไม่ทราบได้นะคะ สถานที่แห่งนี้เอาไปทำภาพยนตร์หลายเรื่องแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง Wolf Creek หุบเขาสยองหวีดมรณะค่ะ อันนี้ทะเลทรายค่ะ มีทั้งทะเลทรายที่ร้อนจัด สุดลูกหูลูกตานะคะ กว้างขวางมาก ปรากฏการณ์หินเดินได้ค่ะ หินกลิ้งได้นะคะ ดูสิคะเลื่อนมาตั้งไกล ถ้าจะเที่ยวที่นี่ต้อง 2-3 วันนะคะ สวัสดีค่ะ